เห็นเขาฮิตมากใน TikTok ก็เลยต้องจัดมาลองซะหน่อย มันคือแผ่นแปะฟอกฟันขาวนะทุกคน นี่คือฟันของเราที่ยังไม่ได้แปะแผ่นฟอกฟันขาวนะทุกคนก็จะเหลืองนิดหน่อยนะ วิธีการใช้ก็คือเราก็แกะซองออกมาแล้วเราก็จะมีแผ่นแปะมาสองชิ้นแบบนี้นะ อันยาวก็คือแปะข้างบน แล้วอันสั้นก็คือแปะข้างล่างนะทุกคน แล้วก็รอประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เดี๋ยวก็มาลอกออกนะ แล้วเรามาดูผลลัพธ์กันว่า ฟันจะขาวเหมือนที่เขาโฆษณาไว้หรือเปล่า ครบ สามสิบ นาทีแล้ว เดี๋ยวเรามาลองแกะแผ่นฟอกฟันขาวออกเลย นี่ก็เสร็จแล้ว แล้วก็มันก็จะรู้สึกว่าฟันสะอาด แล้วก็ขาวขึ้นนิดหน่อยนะทุกคน มันอาจจะดูยังไม่ชัดเพราะว่าแค่ลองครั้งแรกเนาะ ใครที่แบบว่าไม่อยากเข้าคลินิกไปฟอกฟันนะ แนะนำว่าให้ลองตัวนี้เลยนะ คือแบบเออ มันก็ดีนะ รู้สึกว่าฟันมันสะอาดขึ้นแล้วก็ขาวขึ้นด้วยทุกคน